พร้อมหรือยัง Let's go เก้ไป ไปลุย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 
พ่อพี่พูดอยู่สูง
อยู่สูงอ่ะพ่อตามไปด้วยอ่ะเร็วเข้ามาข้ามมา โอ้วันนี้มาเล่นนะครับที่ สวนสนุกนะกลางแจ้งนะ
สนุกอะไรเข้ามาอะไร
ให้ไปสไลด์ไปให้พ่อสไลด์ด้วยนะ
ไปเลย
ไปเลยนะอยู่ในห้องอยู่ในกล่องนี้นะ
อยู่ในกล่องเลย
เออพี่มีเพื่อนมาแล้ว นอนสบายเลยนะ เข้าไม่ได้แล้ว อ่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะวันนี้พุฒิกับน้องพิมพ์มา เล่นที่ Kenora Park N Play นะครับ
เอ็นเค สวนสนุก
ที่สวนสนุกนะ กลางแจ้งนะวันนี้นะมาเล่นกันนะ อ้าวพร้อมหรือยัง Let's go เก้ไป ไปลุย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 
พ่อพี่พูดอยู่สูง
อยู่สูงอ่ะพ่อตามไปด้วยอ่ะ
พี่พูดอยู่สูง
อ่ะครับครับไป
ดูนี่ให้หน่อย
อ่ะโอเคโอเค
ขอไปดูนี่ไง
โอ้อยู่สูงจังเลย
สูงมากสูง
เอออยู่สูงจังเลยนะ
อ่ะไปดูสะพาน
เอาไป
ไปสะพานไปสะพานไปสะพาน พอลงได้พอลง ลงได้ลงได้
เออลงด้วยลงด้วยเอาไปขึ้นไป
หยุด เนี่ยมา
เอาไปเลยขึ้นไปเลย
ไปบันไดอันนี้เลยพ่อ
เออพูดไปเลยพี่พูดไปเลยครับ
มาเร็ว พ่อ พ่อจ๋ามีข้างในด้วย
เอออ่าสไลด์มา
ตรงนี้ละตัว อันนี้กินนี่ ใกล้ๆว้าว
ระวังล้มระวังล้ม
ไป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 
สไลด์
ว้าวว้าวหยุดจับ
เอามา ว้าว อ่าสูงจังเลยเย่ อ่ะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน ให้น้องน้องไปก่อนลูกรอแป๊บหนึ่ง
อันนี้ก็สูงมากเลยค่ะ ไม่เพราะมาก พ่ออันนี้ก็ลงด้วยอันนี้ก็ลง
ครับ
ไปไปเลย
ไอ้พุทธมาเร็วเร็ว
ไปไปไป อุ้ยลงลงไปไปด้านนี้เลย
ไอ้ผู้น้องพิมพ์ระวังลูกเร็วพี่พุทธสไลด์มา
โอ้ย สไปเดอร์นี่ก็มา
อ่ะไปไป
ไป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  ไป ไป โอ้โหสูงมาก
อ่ะเร็ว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 เข้ามาข้ามมา โอ้วันนี้มาเล่นนะครับที่ สวนสนุกนะกลางแจ้งนะ
สวนสนุกอะไรสวนสนุกที่สา สวนสนุก เล่นเอ้า ที่วิ่งสนามเด็กเล่นอยู่ไหนสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่น
เออ
อุ้ยเด็กเล็กก็มาด้วย
เออเด็กเล็กก็มาด้วยนะ
เด็กเล่น ครูเอาครูฟีเวอร์ไหม
ครูฟีเวอร์อยู่กับแม่ไม่รู้เล่นตรงนี้ก่อนก็ได้ลูกป่ะ
ไปเลยหมุนเลยหมุนเลย
เออหมดเลยหมดเลยสไลด์เลย น้องพี่ระวังด้วยนะ
ไปไปไป
เอาไปสไลด์ไป
ไปอ่ะ
เย่
ไปนี่อีกปะ
อ่าไป
เฮ้ยวนมานี้ มามานี้เร็ว
อ่ามาแล้วค่ะป่ะ
มาทะเลเตอร์เร็ว
อ่าสไลเดอร์เลยเอา
พ่อมาทะเลเตอร์เร็วทะเล
ให้เอาไปสไลด์ไปให้พ่อสไลด์ด้วยนะ โอ้ให้พ่อสไลด์ลงด้วยนะ <coughs> ว้าอ่า
นะ พี่พุทธด้วยตาย
อ่าพี่พุทธมา
ไม่
อะไรนะให้พ่อโอเคเดี๋ยวพ่อขึ้นไป
สไลด์ว่าง
อ่าไปพี่พุทธ
ไอพ่อสไลเดอร์
อ่าพี่พุทธสไลด์ไปก่อนเดี๋ยวพ่อตามอ้าว
สไลเดอร์
อ่าพี่พ่อสไลด์ไปด้วย <laughs> โอ้โห เอาไป <laughs> เอามาโอ้โห ไป อ่ะสไลด์มาลูก สไลด์มา
ตีลงไป
ไม่ชูเถอะ
มันร้อนลูก เดี๋ยวมันเลอะลูกมันเลอะ
เข้าไปไปเล่นทรายเลย
อุ้ย
เล่นตรงร่มๆนี่ลูก
อืม
ตรงนั้นเป็นหินครับ อันนี้เป็นทราย พี่พุน
หนูนั่งนี้
อ่านั่งนั่ง
เล่นตรงไหน เล่นตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหมน้องเจ้าขาตรงนี้เลยร่มๆ เล่นหินไหมเนี่ยตรงนี้หิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปัด
ไหน
ไม่หนู หนูนี่นะ
ไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอดก็ได้ลูกรองเท้าครับเล่นได้เลย
ให้เขาเล่นแม่เช็คให้นั่งตรงนี้สิเล่นทีละคนเดี๋ยวแม่เช็ค
เอออ่านั่งลงตรงนี้อ่า
เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ ไม่ได้ที่ตัก
อุ้ย
นั่งกับพื้นก็ได้ แม่เอาผ้าให้ผ้าอยู่ ผ้าอยู่ในรถเหรอ
อู้
อู้ น้องพิมพ์ตักอะไร ตักทราย เออ เหงื่อแตกแล้วร้อนแล้วอากาศ ร้อนไหมลูกโอ้ รู้ตักอะไรลูก ทรายปูอ่าตักใส่ก่อน
ตักใส่บู
เออตักใส่ปูก่อน
ตักใส่บู
โอ้น้องพิมพ์ร้อนนะลูก
ฉีดเข้าไป
อ่ะลงไม่ได้ลูกตรงนี้ค่ะ อ่ะเดินลงดีๆ อ่ะสไลด์มา ว้าว ไอ้พุทธมาเร็ว <laughs> เอามาสไลด์มา ลงมาลงมา
ตรงนี้ด้วย
อันนี้ด้วยนะ
ขึ้นนี้ด้วย
ขึ้นนี้ด้วยเลยร้อนไหม โอ้มันโยกเยกเลยนะไอ้พุทธนะ โอ้ สไลด์ไป เย
ไป่อันนี้บ้าง นั่งตรงนี้เลย
เออนั่งนี้เลย ยกเยกยกเยกอ่ะ สนุกไหมครับ มีน้ำมูกติดคูฟิติดเลยนะแฮปปี้โน้ตใช่ไหม
ไม่
เอานั่งพอแล้วเหรอคะ
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาเล่นต่อมาเร็ว ไปลูกมาเดี๋ยวมาเล่นต่อพี่พุธ ไปเร็วเดี๋ยวไปฟูฟีเวอร์ไหม ไปไหม
เปล่า
มาลงมาลูกเร็ว
เล่นหินแดงนะคะ มันเป็นหินแดงลูก ไม่ น้องพีไม่โยนไม่โยนใส่นู่นลูก พี่พุทธอยู่นี่นะพี่พุทธนี่
มามาขึ้นแล้ว
เอามาขึ้นแล้วนะ
ขึ้นเลย
โอ้พ่อเข้าไม่ได้นะมันตัวใหญ่ลูกมันไม่ใช่ตัวเล็กเหมือนน้องพิมพ์ค่ะ อันนี้มันของเด็กอะพ่อตัวใหญ่อะพ่อเข้าไม่ได้เลยนะคะ เออวัวตัวใหญ่มากเลย นั่งยากเลยนะคะเออ อุ้ย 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 เข้าแล้ว เข้าไม่ได้แล้ว น้องพิมพ์ สบายไหมคะโอ้ยมีเพื่อนมาแล้ว คือมีเพื่อนมาแล้วทำไงดี น้องพิมพ์มีเพื่อนมาแล้ว นอนสบายเลยนะ
ดูสิ
โอ้สบายเลยนะอยู่ในห้องอยู่ในกล่องนี้นะ
อยู่ในกล่องอะไร
เออ
กล่องอะไรน่ะ
อันนี้ทางอุโมงค์
หนูมอง
อืม
ชอบไหมนี้หนูมอง
อยู่ว่าชอบอุโมงค์นี้ไหม
ชอบหนูมองใช่
เออ โอ้นอนสบายเลยนะอุโมงค์นะ
นอนสบายนี่มันนอนได้นะ
อืมมันนอนได้ไหมลูก
ฉันอยู่ข้างบนฮะ
เออนอนข้างบนนะมีช่องด้วย
ดูสิมีดอกไม้ด้วยนะ
เออมีดอกไม้ด้วยนะ โอ้สนุกไหมครับลอดอุโมงค์ครับ
ชอบครับ
เอออุโมงค์
อยู่ข้างบนครับอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ดอกไม้ มาดอกไม้สิ อุ้ย อันนี้เป็น
โอ้เล่นอยู่คนเดียวนะครับอุโมงค์ไม่ไปไหนแล้วนะพี่พุทธนะ ชอบเลยครับ
ชอบครับ
เออร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเลยนะกันแดดเลยนะ
กันเตะที่อุโมงค์อะ
เออกันแดดที่อุโมงค์ไม่ร้อนเลย
ดูพี่พูดไหมดูพี่พูดอยู่ข้างบนอุ้ยอุ้ยโอ้
ดูแล้วครับ ว้าว
สวยมาก
ลงมา ว้าว ไป
ยิ้มให้หน่อยค่ะ ไหนเล่นนะคะทำดีๆอ่ะลองไปยืนดีๆดิอาหันมาหาแม่หน่อย น้องพิม พิมพาว
Ready steady กินโลโลเขาค่ะ
อะ
เขาไป
อะไรนะ กินอะไรนะคะ
โลโล
อ่ะกินยูโรเหรอ
เข้าอยู่ในท้อง
อ่ะน้องพิมยิ้มให้แม่ก่อนยิ้มให้คุณแม่หน่อยเด้อ ยิ้มหน่อย
ไม่เล่นนะป้าโบราณอยู่
ยิ้มให้หน่อย น้องพิม
ว่าสุดท้าย ตุ๊กตาเลยที่ปอก
ตกใจไหม
ตุ๊กตาอยากที่
โอเค ยิ้มให้หน่อย ยิ้มให้หน่อยค่ะ ยิ้มให้หน่อยค่ะยิ้มให้หน่อยค่ะ
ไม่แต่มันตกใจนะ
ตกใจนะ ฮะ
มันป่ามันปอก
อะไรนะ
ป่ามันปอกตามันพวก
เออโผล่มาเลยนะ
ตามันพวก เย่เย่ ลองนะ